กรรม พลังที่กำหนดเพศแห่งมนุษย์ ในบทก่อนเราได้เข้าใจแล้วว่า เหตุใดจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ความเป็นมนุษย์นั้นหาใช่มีรูปเดียวไม่ เพราะเมื่อมีมนุษย์ก็มีทั้งหญิงและชาย ดุจสรรพสิ่งทั้งจักรวาลที่ดำรงอยู่ได้ด้วยคู่ตรงข้าม กลางวันย่อมมีค่าก็เพราะมีรัตติกาลร้อน จึงมีความหมายเมื่อมีเย็นดินย่อมสมบูรณ์เพราะมีฟ้า เช่นเดียวกันความเป็นหญิงและชายจึงเป็นสองขั้วแห่งสมดุลที่เกื้อหนุนกันในวัฏแห่งชีวิต แต่เมื่อกรรมที่ก่อให้เกิดเป็นมนุษย์เหมือนกันเหตุใดจึงให้ผลต่าง บางคนเกิดเป็นหญิงบางคนเกิดเป็นชาย กรรมเลือกเพศให้เราอย่างไรเล่า เพศ เงาสะท้อนแห่งจิตและกรรม ทุกคนรู้ว่าชายหญิงต่างกัน แต่เมื่อถามให้ลึกลงไปว่าต่างกันเพียงใด คำตอบส่วนใหญ่กลับหยุดอยู่แค่เพียงร่างกาย หญิงมีอวัยวะอย่างหนึ่งชายมีอีกอย่างหนึ่ง โลกจึงตัดสินเพศจากสิ่งที่เห็นภายนอก แต่แท้จริงแล้วหากย้อนมองไปในครรภ์แห่งมารดา ตัวอ่อนของมนุษย์ทุกคนเริ่มต้นจากความเป็นหญิง จนเมื่อโครโมโซมเพศชาย Y จากบิดาเข้าผสมกับโครโมโซมเพศหญิง X จากมารดา อวัยวะเพศชายจึงค่อยๆแปรรูปขึ้นมา กล่าวได้ว่าเมื่อเริ่มต้นแห่งกายทุกคนเป็นหญิงทั้งสิ้น วิทยาศาสตร์อธิบายว่าความต่างนั้นเกิดจากความบังเอิญของพันธุกรรม แต่ในทางธรรมความบังเอิญไม่มีอยู่จริง ทุกสิ่งล้วนดำเนินไปตามแรงกรรมที่สั่งสมมาแต่ปางก่อน ชายหญิง ผลสะท้อนแห่งวิสัยจิต เพศไม่ได้แตกต่างกันเพียงในรูปกายหากแต่แตกต่างลึกถึงจิต แม้แต่สมองซึ่งเป็นเพียงเครื่องมือของจิตก็แสดงร่องรอยแห่งกรรม ชายมักมีความแน่วแน่แข็งแรงและมุ่งมั่น หญิงมักละเอียดอ่อนโยนและอ่อนไหว วิทยาศาสตร์อาจเรียกสิ่งนี้ว่า โครงสร้างสมอง แต่ธรรมย่อมมองเห็นว่านั่นคือ วิสัยแห่งกรรมในอดีตที่หล่อหลอมจิตให้แสดงออกเช่นนั้น ธรรมชาติไม่อาจปราณีต่อเพศหญิงได้มากนัก เพราะหญิงต้องอุ้มครรภ์9 เดือน 10 วัน ต้องแบกรับความเจ็บปวดสาหัสยามคลอด ส่วนชายดูเหมือนผ่านไปโดยไม่รู้รสแห่งความทุกข์นั้นเลย หากพิจารณาตามหลักกรรมย่อมเข้าใจว่า ความเป็นหญิงคือวิบากแห่งกรรมที่เคยทำให้ผู้อื่นต้องทนทุกข์ หรือเป็นผลแห่งการยินดีในกายและรูปมากเกินควร จนจิตยังวงเวียนไม่อาจหลุดพ้นจากความยึดมั่นในร่างรูปได้ หญิงบางคนแม้งามสง่ามีเสน่ห์ดุจเทวนารี แต่ลึกในใจกลับยอมรับว่าอยากเกิดเป็นชาย เพราะชายดูเหมือนมีอิสระกว่าต่อภาระทางกายภาพ ทว่าในมุมแห่งธรรม ความเป็นหญิงนั้นไม่ใช่โทษ แต่คือบทเรียนอันละเอียดที่เปิดโอกาสให้จิตได้ฝึก ความอดทนอ่อนโยนและเสียสละ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้ใกล้พ้นทุกข์ยิ่งนัก กิเลสแห่งเพศ เงาที่ต่างแต่รากเดียวกัน โลภะ ความอยากได้ ชายมักโลภใหญ่มุ่งหมายสิ่งยิ่งใหญ่ไกลตัว หญิงมักโลภละเอียดพัวพันในสิ่งเล็กน้อยรอบกาย ดุจดังคำเปรียบว่า ชายยอมจ่ายมากเพื่อสิ่งที่รักแท้ ส่วนหญิงยอมจ่ายเพื่อของที่ลดราคาแม้ไม่จำเป็นต้องการมัน โทสะ ความโกรธ ชายโกรธเร็วหายเร็ว หญิงโกรธช้าแต่ฝังลึกและจำได้นาน จึงไม่น่าแปลกที่ในครอบครัวคำสุดท้ายมักเป็นของฝ่ายหญิง โมหะ ความหลง หญิงมักหลงในความงามและความเยาว์ของตน แม้รู้ว่าสังขารต้องโรยราใจก็ยังฝืนไม่ยอมรับ ส่วนชายแม้กลัวหัวล้านก็ยังยอมรับความจริงได้ง่ายกว่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำตัดสินหากแต่เป็นภาพสะท้อนว่า กรรมใดที่ทำบ่อยย่อมหล่อหลอมให้เป็นเช่นนั้น ชายหญิงต่างก็เป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของกรรมที่แสดงผ่านจิต เพศ ผลแห่งอาการจิต เพศมิได้ถูกกำหนดเพียงจากโครโมโซม หากแต่ถูกชี้ขาดโดยอาการของจิตในขณะทำกรรม จิตที่มั่นคงหนักแน่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหว เป็นวิสัยของเพศชาย จิตที่อ่อนไหวคลอนแคลนโลเลในความเชื่อเป็นวิสัยของเพศหญิง เพราะเหตุนี้การทำบุญของชายมักเริ่มจากความตั้งใจมั่นด้วยตนเอง ส่วนหญิงมักเริ่มจากแรงชักนำของผู้อื่น ดังนั้นอาการทางใจจึงเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เพาะเพศในภพหน้า บุญที่ตั้งมั่นมั่นคงเยี่ยงบุรุษย่อมนำสู่การเกิดเป็นชาย บุญที่อ่อนโยนละเอียดแต่ขาดความหนักแน่นย่อมนำสู่การเกิดเป็นหญิง อย่างไรก็ตาม เพศมิใช่ลำดับแห่งศักดิ์ แต่เป็นเพียงกระจกเงาที่สะท้อนวิถีจิตในขณะนั้นเท่านั้นเอง ไฟแห่งกามและศีลที่คุ้มกันจิต กามคือไฟแฝงในใจมนุษย์ เมื่อรู้จักควบคุมมันย่อมให้ความอบอุ่น แต่เมื่อปล่อยให้เผาไหม้ก็เผาผลาญทั้งตนและผู้อื่น ผู้ที่รู้จักข่มใจยับยั้งชั่งใจแม้ในแรงดึงดูดอันรุนแรงทางเพศ คือผู้รักษาความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ไว้ได้ และจิตเช่นนี้เองที่จะมีสิทธิ์กลับมาเกิดในภพแห่งมนุษย์อีกครั้ง สำหรับหญิงที่มั่นในรักเดียวซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง ตั้งอธิษฐานจะเกิดรวมกับบุรุษเดียวกันทุกชาติ กรรมแห่งความภักดีนี้เองอาจส่งผลให้เธอยังคงเกิดเป็นหญิง เพราะแรงรักที่บริสุทธิ์นั้นเป็นพลังแห่งศีลอันประณีต เหนือเพศคือใจที่รู้เท่าทันเพศ ท้ายที่สุด เพศ หาใช่รางวัลหรือโทษ แต่คือผลแห่งวิถีจิตที่เคยเลือกเดิน ผู้ใดรักษาทานและศีลมั่นย่อมมีภพภูมิที่งดงาม ผู้ใดปล่อยใจไปตามกิเลสย่อมเวียนอยู่ในเพศที่ผูกพัน เพศไม่ใช่เครื่องหมายแห่งความเหนือหรือด้อย แต่คือเงาสะท้อนของจิตในห้วงขณะหนึ่ง และตราบใดที่ยังมีจิตซึ่งฝึกได้และกรรมซึ่งปรับได้ เพศใดย่อมแปรเปลี่ยนได้ หากใจพร้อมจะเติบโตเหนือเพศเสียก่อน กรรมไม่ได้เลือกเพศเพื่อแบ่งแยกเรา แต่เพื่อให้เรารู้จักข้ามพ้นเพศนั้น แล้วเห็นธรรมชาติแท้แห่งจิตที่ไร้เพศโดยสิ้นเชิง